เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก ประจำวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม 2554 ค่ะ เราจะเริ่มต้นประเด็นข่าวร้อนในวันนี้กันนะคะ ด้วยควันหลงของบรรยากาศการชุมนุมของคนเสื้อแดง เมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะกับการกลับมาอีกครั้งของหนึ่งในขวัญใจแม่ยก อย่างนายวัฒนวุฒิใสเกลือค่ะ ที่ทำให้บรรยากาศการชุมนุมอันเงียบเหงาในช่วงเวลา 1:30 น.กลับมาคึกคักอีกครั้งอย่างตาเห็น
นักสู้คนนี้ ยามใดก็ตาม มันเป็นยามที่มีความสุข มันเป็นยามที่มีความรื่นเริงบันเทิงใจ เขาจะเลือกยืนท้ายแถวเสมอครับพี่น้อง ครับ พบกับลูกหลานของพี่น้องณบัดนี้เขาชื่อณัฐวุฒิใสเกลือครับพี่น้องครับ
เหนื่อยไหมหัวใจดวงน้อยเฝ้าคอยประชาธิปไตย ฝันที่เคยวาดไว้ ยังหวานไหมคนดีเสื้อแดง ไม่เจอกันตั้งนาน ใจฉันนั้นยังเข้มแข็ง กอดเธอในฝันสีแดง เก็บแรงรอวันสู้ใหม่ ไม่แพ้และยังไม่ท้อ กอดคอกันอย่างมั่นใจ อ่อนล้าขออย่าหวั่นไหว จะส่งกำลังใจให้เธอดังรุ้งที่งดงามบนฟ้าครามหลังฝนเสมอ เจ็บช้ำที่เคยพบเจอ มีเพื่อนเกลอเคียงข้างทุกวัน รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันของฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเอง มืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกหน ประชาชนรอวันก้าวไป ล้านความทุกข์ทน สักวันต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง รัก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 กันเอาไว้ เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์ แม้พื้นฟ้าเบื้องบนมืดมัว อย่าให้ตัวเราเองมืดมน ส่งยิ้มให้ใครคนนั้น ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกหน ประชาชนรอวันก้าวไป ล้านความทุกข์ทน สักวันต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทางจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ เหนื่อยไหมครับ ง่วงไหม เริ่มตอนนี้เลิกตี 5พอไหวไหม
จากคลิปดังกล่าวนะคะก็สะท้อนให้เห็นค่ะอย่างชัดเจนนะคะว่าการกลับมาขึ้นเวทีปราศัยของแกนนำหลักนปชนั้นได้สร้างพลังให้กับมวลชนคนเสื้อแดงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับความชำนาญของวิวาทะที่ด้านหนึ่งค่ะยังคงติดตาตรึงใจของคนไทยหลายๆคนว่าการปราศัยที่เกิดขึ้นจะเข้าอีรอบเดิมแบบนี้หรือไม่
ผมเลยครับจะมีปัญญาปลุกระดมพี่น้องที่อยู่กันเนืองแน่นขนาดนี้จนถึงตี 1ตี 2อย่าฮึกเหิมเชียวนะ ทำอะไรให้นึกถึง9 เดือนที่ผ่านมามั่ง อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มี บางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มี บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆก็มี พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
ซึ่งก็เป็นอย่างที่ทุกคนเป็นห่วงเอาไว้จริงๆค่ะ เพราะว่าเพียงแค่เวทีปราศัยแรกในรอบ 9 เดือน นายณัฐวุฒิก็ได้ปลุกระดมโดยการเชื่อมโยงสถานการณ์ในประเทศไทยกับประเทศในตะวันออกกลางหรือแอฟริกาเหนือเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ถ้ายึดอำนาจพี่น้องที่เคารพครับ เราไม่ต้องคิดเขาต้องคิดมากกว่าเราแล้วเวลาออกมา ช่วงนี้เดินไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าแสดงตัวเป็นคนแสดง แล้วรู้ว่าเขากำลังก้ำกึ่งจะยึดหรือไม่ยึดอำนาจ อย่าไปพูดว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์อย่าไปพูดอย่างนั้น ให้เดินพูดต่อๆกันอียิปต์ตุนิเซียลิเบียตุนิเซียอียิปต์ลิเบีย อียิปต์ตุนิเซียลิเบียลิเบียตุนิเซียอียิปต์ อียิปต์ตุนิเซียลิเบียลิเบียลิเบียตุนิเซียอียิปต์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 ลิเบียตุนิเซียอียิปต์
คุณผู้ชมคะและนั่นก็เป็นควันหลงค่ะของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางของกรมสอบสวนคดีพิเศษเองก็ได้มีการนำเทปการปราศัยทั้งหมดของแกนนำค่ะ ไปในการถอดนะคะ และดูว่ามีในเรื่องของการที่จะทำผิดตามในเรื่องของข้อกำหนดของศาลหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องติดตามในประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก